สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำเครื่องมือในโปรแกรม Canva นะคะว่าเราใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการทำผลิตสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์สำหรับแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะ ว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะคะ ก็ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ในบทนี้ก็จะเป็นในการสร้างดีไซน์เทมเพลตเนาะอันนี้นะคะ เป็น Instagram Post ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มันก็จะเป็นแบบเป็นเทมเพลตสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็มันก็จะสามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นป้ายราคา เออเป็นป้ายบัญชี โปสเตอร์ โลโก้ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เราก็จะใช้เป็นขนาดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วเราก็เพียงแค่พิมพ์หา เราก็จะเอามาวางตรงนี้ได้แล้ว แค่นั้นเลยนะคะ ส่วนอันต่อไปที่ใช้ก็ โลโก้นะคะ เราลองพิมพ์ว่าโลโก้ อ๋อ นี่ไง โลโก้อันนี้ก็จะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน แต่ว่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบ เทมเพลตโลโก้หมดเลยเนาะ เออ เราก็จะเลือกง่ายหน่อย เออ เราเพราะว่าเราเข้าเทมเพลตของโลโก้โดยตรงนะคะ ก็จะมีโลโก้ต่างๆมากมายให้เราได้เลือกเลยนะคะ นี่ แล้วก็โอ้มีให้เลือกเยอะแยะเลยโลโก้ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อินโฟกราฟิกนะคะ อันนี้นะคะเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ แบบเวลาเราต้องการที่จะทำอินโฟกราฟิกที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระสำคัญนะคะ เราอันนี้ก็แนะนำมากเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีอินโฟกราฟิกใน Canva เยอะแยะมากมายเลย มีหลายเทมเพลตให้เราเลือกนะคะ แบบคือเราไม่จำเป็นจะต้องเอาแบบเอ่อเอาตัวการ์ตูนมาใส่ทีละอันอะไรอย่างงี้ ก็คือแบบโอ้ Canva เขามีให้เราแบบเลือกเยอะมากๆเลย แบบเราไม่ต้องเสียเวลาหาทีละอันหรือไปดาวน์โหลดรูปจากที่อื่นอะไรอย่างนี้เลย เพราะว่า Canva เขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อ่ะ ก็มาดูที่องค์ประกอบได้นะคะ องค์ประกอบตรงนี้เราก็จะสามารถแบบ หาอ่ะสมมติเราอยากได้ผู้สูงวัยนะคะ เราอยากได้แบบตัวการ์ตูนที่เป็นผู้สูงวัยเยอะกว่านี้อีก เอามาใส่ในอินโฟกราฟิกเรา เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีแบบผู้สูงวัยเต็มไปหมดเลย เห็นไหม นี่ อ่ะ แล้วก็สามารถมาตกแต่งเพิ่มได้นะคะ แบบเทมเพลตทุกอันสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปเปิดในแอปพลิเคชันอื่น โปรแกรมอื่น หรือเว็บไซต์อื่นเลยนะคะ สามารถแก้ไขได้ตรงนั้นเลย โอ้โห Canva นี่ ประโยชน์เยอะ นี่นะคะ อ่ะ เอามาใส่อีก นี่ ตัวการ์ตูนคือน่ารักทุกตัวเลยนะคะ อ่ะ เห็นไหม นี่ มีเยอะเลย นี่ อ่ะ ลองหลายๆหน้า เห็นไหม คือแบบ เราแค่ไปหาเนื้อหาที่เราต้องการใส่ที่เป็นที่เราชอบอะใส่ลงไปแค่นั้นเลย เออ แค่นี้ง่ายๆ ไม่ต้องแบบเสียเวลาหาแบบรูปภาพมาใส่เองเยอะเลยเนาะ อ่ะ อันนี้แบบอากาศร้อน มาที่องค์ประกอบเลย แล้วก็พิมพ์อากาศร้อน นี่ ก็จะมีแบบในประหลอดสูงๆเยอะเลย โอ้นี่ร้อนร้อนจริง เอามาใส่ เอามาใส่ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ มีอีกไหม มีอีกไหม พระอาทิตย์ โห อ่ะ นี่ ก็มาใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือองค์ประกอบอันนี้เขาก็มีตัวการ์ตูนให้เลือกเยอะนะคะ มีที่แบบเป็นกิฟแบบนี้ด้วย ที่แบบดุกดิกดุกดิกนะคะ ก็สามารถมาใช้ได้นะคะ นี่ อ่ะ ลอง ลองแบบอื่นอีก ทานผักช่วยบำรุงสายตา นี่ ก็จะมีผักสีต่างๆใช่ไหม เราก็ อ่ะ ลองมาดูที่องค์ประกอบแล้วเราก็พิมพ์ว่าผัก ดูซิว่าผักจะน่ารักขนาดไหน โอ้ มีให้เลือกเยอะเลย นี่ ครบเลยอ่ะ อันนี้สีส้ม สีเขียว สีม่วงเหรอ สีม่วง นี่ เอ้ย อันนี้ต้องสีม่วง นี่สีแดง อืม นี่ ปึ๊บ เอามาไว้ตรงนี้ นี่ ก็จะมีตัวการ์ตูนให้เลือกเยอะเลย เห็นไหม และอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่เราใช้ อันนี้จะไม่ใช่ Canva นะคะ แต่ว่าก็ฟรีเหมือนกัน ก็คือแบบเราทำใน Canva เนี่ยแหละ แต่ว่าเราไป Export ด้านนอกเนาะ เป็น e-book ก็คือตัวนี้เลย Heyzine Flipbook หรือมาที่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ และเราก็หาตรงคำว่า Design นี่นี่ Design ก็นี่ปุ่มนี้เลย คลิกนะคะ นี่ แล้วเราก็เลือกหน้า เราเอาทุกหน้าเลย สามหน้า แล้วเราก็บันทึก ค่ะ พอโหลดเสร็จอย่างนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ว่าดีไซน์ของคุณได้บันทึกแล้ว แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ดูใน Heyzine Flipbook นี่ แล้วเราก็คลิกไปได้เลย นี่นะคะ ก็จะมาเด้งในเว็บไซต์แบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น อีบุ๊กของเรา นี่ แบบนี้เลย ก็จะเปิดแบบเหมือนเปิดหนังสือเลยนะคะ นี่ น่ารัก นี่ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ Export มาได้ฟรีๆแบบนี้เลย และอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้นะคะ นี่มาที่ในแอปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า mock up นะคะ mock up ตัวนี้นะคะ ก็แบบเวลาเราที่ออกแบบโลโก้เนาะ แล้วเราก็อยากลองเอามาใส่ในนี่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เราได้ดู ก็จะมีหลากหลายมากมายตรงนี้เลย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ มีทั้งแพคเกจจิ้ง กราฟิก แท็บเล็ต ทีวี นาฬิกา อะไรอย่างงี้ก็มี หรือว่าจะเป็นกรอบตรงนี้ดูที่อันนั้นก็ได้นะ ที่เป็นองค์ประกอบ อยู่ในองค์ประกอบตรงนี้ก็มี นี่ เป็นเสื้อ อ่า แบบใครอยากทำลายเสื้อ สกรีนลายเสื้ออะไรอย่างงี้ก็คือนี่ อันนี้เลย โห เนียนมาก อ่ะอ่ะ แล้วเราก็เอารูปภาพของเราเนี่ยมาใส่ นะคะ แบบ เออ ก็เป็นแบบรูปที่เราเลือกนะคะ เอามาลองแปะได้ เอาเป็นรูปหน้าเราอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เออ แบบเราอยากทำเสื้อที่เป็นหน้าเราจะได้รู้ว่าเสื้อนี้เราเป็นเจ้าของนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับแต่งแก้ไขรูปตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ มาที่แอป มาที่ mock up อันเดิมเลย นี่มันก็จะครอปรูปได้นะคะ นี่ นี่ เต็มเต็ม และเราพอใจแล้วเราก็กดปรับใช้การเปลี่ยนแปลง นี่ ก็จะเป็นแบบหน้าเราที่ perfect นะคะ ว่าเสื้ออันนี้เป็นของเรานั่นเอง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ